วันนี้เรามาอยู่กับช่องเอยสุพิชยานะคะคือวันนี้เราจะมาเล่นเกมซูกันนะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็รู้เลยว่าไอ้นั้นอยู่ ว่ากำลังเล่นอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เพิ่งเข้ามาแล้วทีนี้ก็ลืมเปิดคลิปก็ขออภัยด้วยนะคะ อืมเรามาเริ่มเล่นกันเลย นี่ลองขอแต่งตัวสักแป๊บนึงนะคะ นี่ เราเป็น I love นะคะ I love ดูว่าตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ ไม่จำจำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละอืม ทีนี้ก็จะมาเอาห้องนี้นะ ซึ่งเคยเล่นมาแล้วเนาะ นี่กุญแจลอยไปเลย ทำทำไม ใช่ ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำทำไม นี่ค่ะเราจะมา แป๊บแป๊บ
เอ้ยเป็นคนเดียวไม่ได้ ไม่ต้องก็ได้ เหลือเจ็ดแล้วก็ไป อันนี้ไง ไม่รู้
นี่ผ่านแล้วอันหนึ่งนะคะ ด่านต่อไปถ้าเกิดจะไม่ผิดก็ ไม่รู้ค่ะ ลืม ลืมตลอดเลยนะคะตอนนี้ อ่าเราจะเริ่มวิ่งกันแล้วนะคะ จังหวะนี้วิ่ง ใช่ค่ะเป็นสายวิ่งไม่ได้ ไม่ได้ใส่รุยนะคะ เรือเตะ ให้เพื่อนเตะไปเลยค่ะ เพราะไอ้เราไม่ค่อยเตะ ตอนนี้คุณโซ่หายไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ
เอ้ย อันเลิฟ เอ้ย ทะลิทะละลา
โอเค เสร็จแล้วลงไปก็เป็นด่านแบบ ใช่ แบบนี้เนี่ยแหละ มันเป็นแนวเหมือนอัญเชิญปีศาจแบบคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่เหมือนทุกคนอาจจะไอ้นั่นเหมือนกันเนาะ มันมาเล่นจนผ่านเลยนะคะ ในเดี๋ยวเราเราก็หาไปเรื่อยๆนะคะ ให้เป็นบั๊กนะคะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ซึ่งเราจะซื้ออันนี้ไว้ก่อนนะคะ ไม่ เผลอไปก็สองอัน ใช่แล้ว ไม่ ถ้าเกิดเรามียาก็สามารถไอ้นั่นได้เลย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด เราจะซื้อเพิ่มอันหนึ่งนะคะ เอาทีนี้เราก็จะไปหาอันอื่นระหว่างที่ เพื่อนโดนเจอไปเรื่อยๆนะ
เอ้ยเอ็มก็ตาย
ไม่เป็นไร
โอเค อ่ะ แล้วก็ตาย
มา โอเค เราจะไปซื้อต่อนะคะ เพราะว่า หมดแล้วค่ะตัง อืม ตังหายไปหมดแล้วนะคะ จังหวะนี้ นี่ เรารู้จักวิธีการชุบด้วยนี่ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะต้องใช้สมาธิมากมากเงียบมากเลยค่ะตอนนี้ ทวนทันนะคะ ผ่านสุดท้ายแล้วก็ผ่านนะคะ โอ้ไม่ my friend นะคะ
เอ้ยก็ได้แล้ว อี
เห็นไหมทุกคนยังไงมันต้องชนะอยู่ดีแหละ อ่าฮะเดี๋ยวเรา จะไปห้องนู้น อ่า นี่
ประตูที่สอง
let's go
แล้วก็ชนะ
outside ต่อไปก็อาจจะเป็นแบบ
ว้าย
นี่ค่ะ อันนี้คือต้องด่าน อันนี้เป็นด่านที่ต้องระวัง สังเกตขวางค่ะ อันนี้เริ่มแรกจะมาตรงกลาง
ว้ายว้าย
โจระวังตาย
ตาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวชนะเองเหรอ
อืม
กลับแล้ว
อ้าว น้องเราออกไปแล้วนะคะ จังหวะนี้ น้องบอกไม่ทนแล้ว เลือดขามากเลยค่ะ ขอนั่งก่อนนะคะ มุ่งไปเอาเงินของเลยค่ะ คนแรกค่ะ
เอาเกมเถอะ อดทนไม่ไหวแล้วหมด
สะพานลอยค่ะ สะพานลอยที่ไม่มีเชือกนะ ทุกคนดูนะ ไม้มันจะลอย เห็นไหมทุกคนมันลอย ทุกคน ทำไมมันจึงลอย ทำไม เกือบไม่เห็นแล้ว เย้ ผ่านมาอีกด่านหนึ่งแล้วนะคะ ด่านต่อไปก็ อันจะเป็นด่านสุดท้ายนะคะ ก็ถ้าเกิดจบแล้วก็คือจบเลยนะคะ คือจะปิดเลยนะ ถ้าเกิดถามว่าช่วงนี้ทำไมไม่กระตือรือร้นเลย ไม่รู้ค่ะ มันรู้สึกแปลกๆเออ คุณพี่ตีไป เตะไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมคะ มันเป็นแบบ เหล็กนะคะ คือช่วงนี้ไม่กระตือรือร้นเลย ขออภัยด้วยนะคะที่ ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ ก็ อาจจะเป็นเพราะแบบ ง่วงนอนมั้งคะ ไม่รู้สิคะ เพราะว่าตอนนี้สามทุ่มสี่แล้ว ใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเงียบนิดหน่อยเนาะ ถ้าเกิดเงียบเกินไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีลมกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ ขออภัยที่เสียมารยาทค่ะ นี่ค่ะดิฉันบอกแล้วว่ายังไงก็ต้องชนะนะคะ ถึงแม้ดิฉันจะไม่ได้ช่วยคนพวกนี้ก็ตามนะ งั้นเราจะมาเล่นสไลเดอร์กันนะ แวบวง นี่นะคะ สีหน้าของ I Love ตอนลอย ไฮ ค่ะพายุหมุน ไงพายุหมุน โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับใครที่อยาก อยากรู้ว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะ อยากจะให้เล่นเกมอะไรต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเออสุพิชยาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย